นี้เราจะมาทำบัวลอยฟักทองกันนะคะ สูตรง่ายๆเลยพื้นฐานบ้านๆเลยนะคะ ก็คือมีฟักทองนึ่งสุกนะคะ แม่ขุนทองนึ่งฟักทองไว้นะคะหนึ่งถ้วยตวงนะคะ กะเอานะคะ ค่ะเสร็จแม่ขุนทองก็เตรียมแป้งข้าวเหนียวนะคะหกช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวเจ้าสองช้อนโต๊ะ เท่ากับว่าเราเราตวงเอาถ้วยหรือภาชนะใดก็ได้นะคะ ภาชนะเดิมๆนะคะ เช่นว่าใช้ช้อนโต๊ะเราก็ใช้ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ถ้วยแบบนี้ก็ใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ ก็คือหมายถึงว่าใช้แป้งข้าวเจ้า เท่ากับว่าใช้แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวสามช้อนโต๊ะ นะคะ ถ้าเผื่อเราใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยนี้นะคะ เราก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวอีกสามถ้วยนี้เหมือนกันนะคะ ตวงแบบนี้นะคะ อันนี้แม่ขุนทองตวงไว้นะคะ เป็นช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียวหกช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวเจ้าสองช้อนโต๊ะนะคะ จะผสมกันนะคะ เป็นสูตรง่ายๆของการทำบัวลอยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ผสมกันนะคะ แล้วก็คลุกไว้เลยนะคะ คลุกไว้อย่างนี้นะคะ เราใช้ฟักทองหนึ่งถ้วยตวงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาพอเราผสมแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวไว้ด้วยกันแล้วนะคะ แม่ขุนทองก็จะเตรียมน้ำกะทิไว้นะคะ ใช้ทั้งหมดเลยนะคะ จะเตรียมไว้ ห้าร้อยมิลลิลิตร ก่อนนะคะ ครึ่งลิตรก่อนนะคะ เป็นกะทิกล่องนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมนะคะ เทออกมาก็เตรียมไว้สำหรับเราจะนวดแป้งนะคะ แล้วก็ฟักทองเรายีไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะ ใส่ แป้งนะคะนะคะ เราก็จะเอา ส้อมที่เรายีนะคะ คนก่อนนะคะ แล้วทยอยเติมกะทิลงไปนะคะ ทีละหน่อยนะคะ อย่าไปเยอะนะคะ ถ้าแป้งแฉะ นะคะ เราก็เติม ถ้าแป้งมันแฉะในนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเติมแป้งเพิ่มได้นะคะ ตัวบัวลอยมันแฉะนะคะ เราก็สามารถเติมแป้ง แป้งผงตัวนี้นะคะ ไปได้นะคะ จะทำอย่างนี้ไปนะคะ ใส่ไปสามช้อนโต๊ะแล้วเนาะ แม่ขุนทองก็จะเพิ่มแป้งไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราไม่ต้องไปกังวลมันเลยนะคะ เราเพิ่มเราลดได้หมดนะคะ เราทำเผื่อไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามือนวดแล้วนะคะ แป้งแฉะไปนะคะ เราก็เพิ่มอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็เป็นห้าช้อนโต๊ะแล้วนะคะ ถ้ายังเหลวอยู่แล้วก็ เป็นเจ็ดช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปนะคะ เพิ่มแป้งลดแป้งได้นะคะ ไม่มีอะไรเป๊ะตายตัวนะคะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ เราก็ค่อยๆนวดแป้งให้มันเนียนนะคะ ยังเหลวอยู่นะคะ มันยังเหลืออีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราก็ใส่ไปให้หมดเลยที่เราผสม เท่ากับแป้งส่วนนี้เราใช้ทั้งหมดเลยนะคะ แป้งข้าวเจ้า สองช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวเหนียว หกช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดไปนะคะ มัน มันก็จะพอดีแป้งที่เราเตรียมนะคะ ถ้ายังไม่พอดีเราก็ผสมใหม่แค่นั้นเองนะคะ ง่ายๆ ดูแล้วแป้งมันนั่นนิดนึงนะคะ ก็ใส่กะทิลงไปหน่อยนึงนะคะ ค่อยๆทำไปอย่างนี้นะคะ ใช้กะทินวดแป้งนะคะ ก็จะออกมาหวานหอมอร่อยมากนะคะ ถ้าเราอยากได้สีม่วงเราก็เอามันม่วงหรือเป็นอัญชันนะคะ อยากได้สีเขียวก็ เป็น แป้งเปล่านะคะ กับน้ำใบเตยอย่างนี้นะคะ บางทีอยากเพิ่มสีเราก็ใส่สีไปนิดนึงนะคะ สีเขียวแอปเปิลไปนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใช้สีเลยนะคะ เป็นฟักทองสีสวยมากเลยฟักทองตัวนี้นะคะ บังเอิญลูกศิษย์แม่ขุนทองเอามาฝากนะคะ เขาปลูกเองที่ไร่ของเขานะคะ เราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เนียนแล้วนะคะ ใช้เวลานวดไม่นานนะคะ ทีนี้เราจะดูนะคะ พอเรานวดเสร็จนะคะ เป็นก้อนแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ ได้เยอะเลยนะคะ เราก็จะดูว่าแป้งมันใช้ได้หรือยังนะคะ เราก็จะมาปั้นก้อนนะคะ ปั้นเป็นก้อนเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วดูนะคะ ถ้าก้อนไม่แตกนะคะ เนียนแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าก้อนแป้งยังแตกอยู่นะคะ เราก็เพิ่มกะทิไปนะคะ เพิ่มแป้งเพิ่มกะทิไปอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะทยอยทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาต้มกันนะคะค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มขนมบัวลอยกันต่อนะคะ เมื่อกี้แม่ขุนทองลืมบอกบอกไปนะคะ ที่เราปั้นบัวลอยนะคะ เราก็ต้องมีแป้งนวลไว้นะคะ จะเป็นแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวเหนียวก็ได้นะคะ เวลาปั้นไว้แล้วเวลาวางเรียงกันมันจะได้ไม่ต้องติดกันนะคะ ถ้าเราไม่มีมันก็จะติดกันนะคะ แป้งนวลเนี่ยเวลาเราปั้นแล้วเราทิ้งตัวลงในแป้งนวลนะคะ เราก็ค่อยๆเหมือนสลัดสลัดให้มันออกนะคะ ตัวนี้นะคะ เราใช้นิดๆนะคะ ไม่ให้ตัวบัวลอยติดกันนะคะ พอวางแล้วมันก็จะไม่ติดกันนะคะ นะคะไว้นะคะ หัวกะทิไว้นะคะ แล้วก็จะมีแม่ขุนทองมีเนื้อมะพร้าวอ่อนถ้วยหนึ่งนะคะ มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งถ้วยตวงเหมือนกันนะคะ ก็มีน้ำตาลทรายตัดนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีเกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ตัดหวานไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมีน้ำมะพร้าวไว้นะคะ มันเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองจะใส่กะทิลงไปนะคะ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ น้ำกะทิใส่ไปหนึ่งถ้วยตวงนะคะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ หนึ่งถ้วยตวง ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดเตานะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ คนนะคะ ก็จะหอมหวานเลยนะคะ เราอย่าให้ระวัง ไม่ให้น้ำกะทิเดือดนะคะ แม่ขุนทองก็จะ ใส่ น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ คนนะคะ คอยคนนะคะ ถ้าใครคิดว่าหวานเกินไปนะคะ ก็ลดลงนะคะ ใช้สักสองช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆทยอยใส่ไปก็ได้นะคะ น้ำตาล ค่ะ ใส่เกลือตัดหวานลงไปนะคะ เกลือป่น ใส่น้ำตาลทรายขาวไปนะคะ ให้หวานแหลมนิดนึงนะคะ เราใช้น้ำตาลสองชนิด เพราะว่าน้ำตาลทรายขาวนะคะ น้ำตาลทรายจะช่วยให้หวานแหลมนะคะ น้ำตาลมะพร้าวช่วยให้หวาน นุ่มนวลนะคะ ใช้ด้วยกันก็จะรสชาติจะดีมากเลยนะคะ ใส่บัวลอยเม็ดบัวลอยลงไปนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าเม็ดบัวลอย สุกยังนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าสุกเม็ดบัวลอยก็จะลอยขึ้นมานะคะ จะใส่มะพร้าวไปนะคะ เนื้อมะพร้าวลงไป นี่นะคะ บัวลอยฟักทองของพวกเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่มะพร้าวอ่อนไปด้วยนะคะ ใส่ น้ำมะพร้าวน้ำหอมไปด้วยนะคะ พอตักเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับของใครของมันนะคะ แม่ขุนทองก็จะ เทโรยด้วยกะทิสดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความมันนะคะ ค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ